ค่ะพี่น้อง หลังจากห่างหายไปนานนะคะ กับการลงคลิปในช่อง YouTube อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะทุกคน วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศนะคะ ด้านหลังเวที ด้านหน้าเวทีนะคะ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ บ้าน อะไรนะ จำไม่ได้พ่อกำลังไลฟ์สดอยู่ ไปพาไปชมอันนี้พี่น้องเริ่มมาปูสาดปูเสื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเด้อใส่ไมค์ก่อนเด้อ พี่น้องเริ่มมาปูสาดปูเสื่อแล้วเวทีเราก็สิแล้วแล้วสอดแจ้งเดะนี่มื้อนี้เดะ อุ๊ยเป็นบรรยา โอเค น้องๆตอนนี้ก็กำลัง จัดแต่งสถานที่ ไปเดินปะ
เดินใส่บ่ทันเหลียวจักอย่าง
เอา ทุกบ้านแล้ว เจกำพาณิชย์มื้อคืนข่อยมาเอาน้ำสองขวดอีนั่นบอกบ่
ใช่
มื้อคืนข่อยมาเอาน้ำเปล่าสองขวด มื้อคืนข่อยมาเอาน้ำเปล่าสองขวดมานั่งอยู่นี่แหละข่อยบ่เอาน้ำมัน <laughs> อีแหม อีหลีแหม
เอาจะมาเอาตอนไหน
เจ้าบ่อยู่มานั่งเฮ็ดหยังบุอยู่นี่ข่อยก็เลยเอาถุงใส่น้ำแล้วข่อยก็เลยย่างไปเลย
จักอันเจ้าของผู้ใดบ่เนี่ยเขียนไว้ที่ว่าจักเขาว่าบอกชื่อเนาะ
<laughs>
น้ำเขียว
ของข่อย
น้ำเขียวขวดเป๊ปซี่ขวดสปอนเซอร์ขวดพะนะ
เนี่ยรับเรื่องนางอ้วก
เป็นหยังเออ เล่นกลัวไปบัดนี้ ของข่อยอะ น้ำเปล่าสองขวดมื้อคืนนี่มาเอา พี่ เจ๊กำพาณิชย์นะคะ ก็สิมาลูก บ่ทันได้เย็นซะนี่
โอ้ยเจ้าของเอาที่อันมันหัวก็ลงเนาะ อันนี้หัวก็เอาลง
พี่
เอาลงแทนเขามาเอาคนนึง อันนี้ หมูที่มันเป็นเปียหรอพี่ท่าน
<coughs> เศร้าบ่เศร้าก็กินเมียมันโลดเอาเอ็มร้อยนำ
เอ็มร้อยทางผิด
เอา เอาอันนี้นำ อันนี้มันเป็นอิหยัง
ชา ชาดำ
กินอีบอนกินเมื่อคืนนี่ซั่น
เอ็มออยกินเอ็มร้อยใหญ่ซั่น
เอ็มร้อยใหญ่จั่งใด
มันคือเอ็มร้อยมันขวดใหญ่ ที่มันนั่งกินอยู่บันได
เออ
น้ำผลไม้มันคนละขวด อันนี้น้ำชาเอ็มออยกินขวดซ้ำผิดนี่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 
โอ้
มันแทนเอ็มร้อย รสชาติมันสิคือเอ็มร้อย
หนูไปเดินยัง
แต่เราไม่มีอะไร
รอ
ไม่ค่อยมีอะไรก็เหมือนเดิมอ่ะ
มีมือ ผู้สมให้ดูดีใส่ได้บ่มือนี่
บ่ นี่ล่ะ เฮ็ดเองก็ต้องสอบเอง
วิ่งว่อน
ว่าพ่อเพิ่มค่าตัว
ท่านทีม พ่อ บ่ได้เพิ่มค่าตัวค่ะซื้อให้ดูลีกใหม่ค่ะดีที่สุดค่ะ
พี่น้อง
เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เบิ่งให้ดูลีกเนี่ยเป็นแต่มีผีหาย <laughs> โกดขึ้นเป็นแต่วิญญาณแตกสวดสวดออกให้เบิ่งในแต่ญาติค่ะ
ให้โดนอีกคืออีเห็ด
เออ
ให้โดนอีกคืออีเห็ด
ให้ดูลีกคืออีเฮ็ด แต่ว่าอีเฮ็ดแต่ญาติก็ผีให้ดูลีก
บ่ต้องห่วงค่ะไอเอส ผมมีอะไรสูตรทอยเอสล่ะครับ
สาเหตุมันเกิดจากหยังที่มันตาย
มอเตอร์ พยายามจะอย่าง
เดี๋ยวไปกินเขา
ก็ไปกิน
แล้วแกกินมันเนี่ย
สวัสดีครับ
มาแม่มุเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังเวที ไป ไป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  เหม็นหายพี่น้องเหม็นขยะ ขยะเอียงคือเหม็นคักแท้
ว้า
ทำไมอยู่มืดจังเลย
ไฟหวีประทันมาก
เราไปเดินไหม ยัง
ไปให้แนว
อันแนว
อาบน้ำไป
สีสุดไหม
จ้าจะไปลองตำแก้วลงแบบสิ
โอ้
เหลือง
เอามือนี่ดีอยู่ได้อยู่ไกลเวที พาไปที่เต็นท์นะคะ
เมื่อวานมันลอยสายไปจ้ะ
ทำไมเดินฝุ่นเยอะจัง
ยกได้ลูกมันไง
ถ้าหาเงินมือถือได้ไหม
มาแล้ว เร่ง ว้าวเย็นแล้วทุกคน
เดี๋ยวนะขอจัดของก่อนนะ